ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ท่านสสพูดแล้วว่าเรามีปัญหาอย่างไรในเรื่องของดิวิชั่น1และดิวิชั่น2ที่ทีมขึ้นไปไม่เป็นไร วันนี้นั้นนักกีฬาที่อยู่ในสนาม ส่วนหนึ่งนั้นคือทีมของเราที่สร้างให้ขึ้นได้ดิวิชั่น1แต่ทีมเหล่านี้ไม่ได้โอกาสเล่นในดิวิชั่น1ไม่เป็นไรครับเรามาสร้างใหม่ ผมได้สมัครทีมดิวิชั่น2ไปอีกหนึ่งทีมในนามของจังหวัดนราธิวาส เพื่อให้นักกีฬาของเราทีมนี้ได้เล่นครับ ซึ่งได้สมัครไปแล้วอยู่ระหว่างการพิจารณาของสมาคมฟุตบอลหรือไทยพรีเมียร์ลีก ซึ่งท่านสสจะช่วยผลักดันอีกทางหนึ่งเพราะปกติแล้วเนี่ยจังหวัดเดียวเขาจะไม่ให้ดิวิชั่น2 2ทีม แต่ด้วยเหตุความจำเป็น ปัญหาที่เราเกิดขึ้นนะครับก็จะพิจารณาให้อีกหนึ่งทีม
ลงสนามที่ไรเชียร์กันเดือดลูกหลานนาราสู้ตาย ฉายากรและพิฆาตไม่ใช่ได้มาเพราะดวงแต่ใช้ใจฝ่าทะลวงเราไม่เคยกลัวใครบนเส้นทางสายลูกหนัง ธงเขียวเหลืองโบกปลิวสวัยนักบอลสู้สุดใจลงสนามไม่เคยอายไม่ว่าเจอทีมใดสู้แค่ตายอยู่แล้ว บอลนอกแค่แฟชั่น แต่บอลนารานั้นในสายเลือดลงสนามที่ไรเชียร์กันเดือดลูกหลานนาราสู้ตาย